สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดูร้านดอกไม้พลาสติกนะคะ เขาเรียกว่าอะไรดอกไม้ปลอมเนาะ
ใช่แล้ว
เราเจอที่จตุจักรเนาะสวยมากแล้วก็เพิ่งเขาเรียกว่าอะไรอะเพิ่งเจอเนาะเดี๋ยวเราเข้ามาดูดีกว่า เขาบอกว่ามันแบบเป็น flower gallery อ่ะ มันคือแกลเลอรี่ดอกไม้เหรอ
ที่สามารถมีแบบซื้อได้ด้วยเนี่ย
แล้วเขาก็ขาย ราคาประมาณ การละ200
การละ200 บาทนะฮะ
โดยประมาณฝั่งนี้จะเป็นแจกันเนาะซื้อดอกไม้แล้วก็
มาซื้อแจกันได้เลย
ซื้อแจกันได้เลย
เดี๋ยวจะซื้อแจกันไว้ก่อนแล้วก็คิดซื้อดอกไม้อีกทีหนึ่งนะฮะเพราะไม่งั้นเราจะแบบงบบานปลายเลยนะครับทุกคน
อะไรที่แบบ แพงๆที่เราแบบเคยเห็นแล้วเนาะ
ใช่ทุกคนดูโซนนี้ดิที่เป็นทางขึ้นนะฮะอันนี้เราอยู่ชั้น 3ถ้าจำไม่ผิดนะครับทุกคน นี่นะฮะอันนี้ก็จะเป็นการ เข้าไปเยี่ยมชมแล้วนะครับ Flower Gallery นะครับทุกคน
เป็นเหมือนเขาจัดในห้าง
ใช่
แบบนี้คือยังไงอะ
250 บาท
250
ก็จะประมาณราคาประมาณนี้นะครับทุกคนครับ
โซนดอกไม้สวยมากเลย
เข้าไปดูไหมครับ โซนนี้สวยมากเลยนะครับทุกคน ราคาสูงไหม120 บาท
180
180 บาท เราไม่แน่ใจนะครับทุกคนว่าเป็นดอกอะไรบ้างแต่ว่า ราคาค่อนข้างที่จะแบบไม่ถูกไม่แพงแล้วแต่ชนิดนะครับ
ใช่
อย่างตัวนี้ก็จะประมาณราคาที่ประมาณ70 บาทก็ไม่แพงมากนะครับ ก็มาขอครับ
แต่ว่าโซนที่ชอบที่สุดในที่เนี่ยคือโซนกระบองเพชรเนาะโซนกระบองเพชรสวยมาก เขาจัดกระบองเพชรแต่อันนี้ก็สวยนะแบบโซนญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนาะ ต้นละ2,000
2590ต้นละนะครับ
น่าจะทั้งหมดทั้งพวง
ทั้งหมด ทั้งพวงเลย ของเยอะมากครับทุกคนละลานตามากนะครับใครสนใจสามารถมาได้ที่ ตึกข้างๆจตุจักรได้เลยนะครับ โซนนี้ที่เขาชอบนะครับทุกคน ชอบมากนะครับ
มันสวยมากดูดิ
ถือว่าเท่าไหร่ ก็จะได้ไปจัด
2,200 แบบนี้
2,500ล้างหน้าอีกใช่ไหมอันเนี้ย เขาทำความสะอาดยังไงอะ
มีการฉีดน้ำอะไร
แม่นบ่เนาะ
ก็ต้นนี้ก็22,000
ถูกแล้วนั่นนะ ต้นนี้ราคา 22,000 บาทนะครับทุกคนต้นใหญ่มากเลยนะฮะ
เฮ้ยเธอเขามีเนี่ย
อะไรนะ
ปุ๊บปุ๊บปีปีแบบเนี้ย
เขามีปูปูปีปีนะฮะทุกคน
50 บาท แล้วก็มีดอกแยกให้ด้วยไปแต่งเอง มันเป็นเหมือนราคาทั้งมีราคาแยกแล้วก็ราคาแบบ12ก้านเมื่อกี้เห็นราคา12 ก้าน1,200แสดงว่าตกก้านละ100แต่ถ้าแบบอาจจะ120ซื้อก้านเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อืม อือฮึ อ๋อประมาณนั้นนะครับทุกคน ที่นี่มีอะไรให้ดูเยอะมากเลยนะครับ
ใช่แต่ต้องมาแต่เช้าหน่อยนะอันนี้เรามาเย็นแล้ว
ใช่
ถ้าใครสนใจเนาะสามารถมาดูได้มันคือFlower Gallery เนาะ โซนเดียวกันกับโซนFood Court ชั้น 3ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะยังไงก็
ใช่ ครับ
มาลองดูกันแล้วกัน
ก็ตรงข้ามกับ food court นะครับชั้น3สามารถกดลิฟต์ขึ้นมาได้นะครับทุกคนอันนี้เปิดทุกวันนะฮะตั้งแต่น่าจะประมาณ 10:30ถึงประมาณ 4
ตั้งแต่ห้างเปิดจนห้างปิด
ใช่ 4 ทุ่มประมาณเนี้ยฮะราคาเวลา
<chuckles>
standard นะครับทุกคนแบบนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดี